สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาทำให้ดูนะครับว่ามีเงินไม่ถึงร้อยเราสามารถเทรดฟิวเจอร์ได้ไหม ผมยกกรณีศึกษานะครับ คลิปนี้ทำเป็นกรณีศึกษานะครับผม คนไหนโลกสวยก็ข้ามผ่านไปได้เลยนะครับ เราทำแค่ว่าเรามีเงินน้อย เราสามารถที่จะถ้าเกิดว่ามันถูกทางเราสามารถที่จะมีเงินได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฟิวเจอร์ที่ผมเปิดทดลองให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่คือตัวล่างสุดนะครับเพื่อนๆนะ ก็ใช้เงินอยู่ สองจุดเจ็ดเก้า ดอลลาร์นะครับ margin เหลือ หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ หลักประกันที่ล้างพอร์ต หมายความว่าเงินของคุณเนี่ย มันจะไม่หายไป สองจุดเจ็ดเก้า เพราะว่ามันไม่มีความเสี่ยงเลยเป็นศูนย์นะครับผม ถ้าเกิดว่าตอนนี้ตลาดอยู่ที่ สองจุดสามเก้า ราคาที่เปิด สองจุดสี่ศูนย์ นั่นขาดทุนแล้ว ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ขาดทุนไปกี่บาทนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวคิดดูให้นะครับ นี่คือเอาใจคนที่แบบไม่มีเงินเลยนะครับผม แต่เอาไว้เงินกินเหล้าซื้อบุหรี่เนี่ยมากกว่านี้นะครับ นะครับ ก็ก็ฝากให้คิดนะครับ เนี่ยขาดทุนแล้วนะครับ ผมประมาณเท่านี้ แต่มันไม่ได้ขาดทุนหรอกนะครับ เพราะว่า เงินของคุณเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่หายนะครับ จากประสบการณ์ ถ้าเกิดว่ามันเป็นศูนย์แบบนี้นะครับ เราใช้เงินอยู่ สองจุดเจ็ดเก้า ดอลลาร์นะครับ สองจุดเจ็ดเก้า ดอลลาร์นะครับ เราใช้เงินอยู่ เก้าสิบสาม บาทนะครับ ไม่ถึงหนึ่งร้อยนะครับ ไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท กับการที่ได้หน่วยประมาณ ได้ ได้เป็นเงินจริงประมาณ แปดสิบ บาทนะครับผม ได้เหรียญ Baby Doge ศูนย์แปด ตัวนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านหน่วยนะครับ หนึ่งพัน ล้านหน่วย ดังนั้นแล้ว เราคิดว่าอนาคต Baby Doge เนี่ย ศูนย์แปด ตัว แล้วทิ้งไว้สัก ห้า ปี สิบ ปีเนี่ย กับเงินที่แบบไม่ถึงร้อยเนี่ย ชีวิตคุณจะเปลี่ยนหรือเปล่า จะเป็นจะตายหรือเปล่านะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ สำหรับคนที่คอมเมนต์แบบไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เอามาให้รู้แนวทางเผื่อว่าต่อยอดชีวิตได้นะครับผม เงินซื้อหวย แปดสิบ บาท เก้าสิบ บาท ว่ามันมากกว่านี้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ สมมุตินะครับ ตอนนี้มันอยู่ แปด ตัวนะครับ ถ้าเกิดศูนย์เหลือสักห้าตัว เราจะได้เงินเท่าไหร่ ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ห้า แต่อย่าถามว่าถ้ามันไม่ไปล่ะ เอาก็มันไม่ไป ถ้าเกิดว่าเรายอมรับความเสี่ยงได้ ก็มันจะหายไปได้ไง อ่ะ หมายความว่าคือเงินแค่นี้มันจะเป็นจะตายขึ้นมาได้ไง เพราะเวลาคุณเอาเงินไปทำอย่างอื่นมากกว่านี้ นี่คือหลักคิดนะครับ แต่นั่นคือปัญหาของคุณ แล้วก็ชีวิตของคุณก็รับผิดชอบตัวเองนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเหลือศูนย์ห้าตัวแล้วเลขหนึ่งนะครับ ตอนนี้ศูนย์แปดตัวใช่ไหมครับ เราจะได้ประมาณสักเก้าร้อยกว่าดอลเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์เป็นเงินเท่าไหร่ครับผม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ นี่ผมกรณีใช้เงินน้อยนะครับผมนะ อืม ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ถ้าสมมุติว่าทิ้งไว้สักห้าปี สิบ ปีเราไม่รู้นะครับ ถ้าเราถือได้นะครับ นี่ผมก็พูดไป ผมก็ไม่เคยได้ทิ้งไปแบบนั้นหรอกครับ แต่เพียงแค่ว่าเอาไม่คิด ถ้าสมมติว่าศูนย์แปดตัว ถ้าเกิดว่าอนาคตนานๆเข้า มี story เข้ามา เป่าลงเป่าเหรียญ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แบบนี้ อ่า ประมาณเท่าไหร่ เก้า ล้านหน่วยใส่หนึ่งให้อีกตัวหนึ่งสิบล้านหน่วยนะครับ สิบล้านหน่วย บางคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้ามันเป็นไปได้อะ มันก็คือคนที่หย่อนเงินไปเท่านั้นนะครับ สิบล้านบาทสามร้อยกว่าล้านบาทนะครับซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากๆมากๆแต่ยี่สิบปีใครจะไปรู้นะครับนี่คือความคิดคุณทิ้งเงินไว้ที่ไหนนะครับก็โอเคนะครับถ้าสมมติว่าคุณอยากกินเม็ดขนุนอร่อยมากขนุนซื้อมาอร่อยมากถ้าเกิดคุณบอกว่าขนุนอร่อยมากนะครับตอนนี้คุณสามสิบปีคุณจะไว้กินตอนแก่ถ้าเกิดว่าคุณทิ้งเม็ดขนุนนี้ไว้บนปูน บนปูนคอนกรีต รับรองครับสองวันคุณก็ไม่ได้กินแต่ถ้าเกิดว่าคุณทิ้งไว้ในป่าคุณขว้างไว้นะครับลงบนดินมันสามารถงอกขึ้นมาได้นะครับผมแล้วก็อย่างน้อยๆก็คือเราได้ผลได้ไม้นะครับผมหรือหรือต้นไม้ขนุนเอาไปทำเรือทำอะไรก็ได้ทำทำโรงโรงก็ได้นะครับผมนะพูดตรงๆแบบนี้ดีกว่านะครับยังไงก็นี่คือ ทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดนะครับเพื่อนๆแต่แค่อยากให้จุดประเด็นว่าเออเงินเนี่ยอ่าแปดสิบบาทถ้าเราใช้เงินจริงนะเราได้ประมาณ หนึ่งพัน ล้านหน่วยแต่ตอนนี้เราใช้เงินจริงเนี่ยอยู่ประมาณเท่านี้ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ บาทเนี่ยเราใส่เลเวลเลตเข้าไปนะครับเราใส่เลเวลเลตเข้าไปแต่ตอนนี้เลเวลเลตมันไม่มีความเสี่ยงครับเพื่อนๆนะนอกจากว่ามันกระดานมันหายไปเลยแต่ความเสี่ยงไม่มีนอกจากว่าคุณเปิดสองสี่ศูนย์แล้วตรงนี้สองสี่ศูนย์ราคาเท่าทุนแล้วสุดท้ายราคาล้างพอร์ตก็ที่สองสามเก้าย้อนลงมาก็พอร์ตแตกนะครับพอร์ตแตกเฉพาะตรงนี้เงินก็หายแค่นี้แต่ถ้าเกิดเราเติมเงินเยอะๆมันก็ไม่หายนะครับผมก็เอาทิปเล็กๆน้อยๆมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับผมนะให้มามาฝากกันนะครับผมนะว่าว่ามันสามารถที่จะสร้างเงินได้นะครับหาความรู้นะครับเมื่อมีความรู้ต่อไปเราก็จะสามารถที่จะทำให้ออกดอกออกผลได้นะครับคลิปนี้ก็มีความเสี่ยงสูงนะครับไม่ได้ชี้นำหรือชักชวนใครให้มาลงทุนลักษณะเทรดแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดต้องการความรู้หรือสนใจอะไรแบบนี้ก็สามารถ พิมพ์ข้อความทิ้งไว้ได้นะครับสามารถแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้นะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ใช่เป็นการชี้นำแต่อยากให้บอกว่าเงินเนี่ยบางคนบอกว่าหนึ่งร้อยบาทไม่กลัวมันหายไปเหรออย่างนู้นอย่างนี้คือพูดพูดอยู่ได้ได้แต่พูดนะครับว่าหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทสิบบาทยี่สิบบาทบางคนสูบบุหรี่เป็นซองสองซองมันก็หมดแล้วไม่อะไรที่เอามาทำให้ชีวิตมันดีขึ้นเนี่ยทุกคนก็จะบ่นบ่นนะครับที่ เวลาเก็บเงินเดือนละห้าร้อยนี่บอกว่าไม่พอบ้างค่าลูกบ้างค่าเทอมบ้างค่านุนบ้างแต่เวลาไปกู้มาโทรศัพท์เครื่องหนึ่งอ่ะผ่อนเดือนละพันห้าพันสองเนี่ยไม่เป็นไรหรอกแค่พันสองเองเดี๋ยวปีก็หมดแล้วนะครับนี่คือหลักคิดนะครับอะไรที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นร้อยสองร้อยบาทเนี่ยคิดจนแบบสุดชีวิตเลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์แบบแย่ๆนะครับฝากให้คิดคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ